ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
ជំរាបសួរអស់លោកអ្នកនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการสนุกกับภาษาอาเซียน ภาษาเขมร ตอนเที่ยวชมเมืองเขมรก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังได้ไปทางซ้ายแล้วนะคะในครั้งที่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผู้ฟังก็คงเดาได้แล้วนะคะว่าเดียนจะพาท่านผู้ฟังไปทางไหน วันนี้เราก็จะไปทางขวาค่ะ คำว่าขวา ภาษาเขมรออกเสียงว่าสดัมสดัม แต่ว่าขวา ออกเสียงโดยเป็นเสียงซอดอผสมกันค่ะ เป็นเสียงควบกล้ำซึ่งในภาษาไทยเราไม่มีนะคะ ออกเสียงซอนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยเสียงดอ ผสมเข้ากับสระอะและมอสะกดค่ะ ออกเสียงว่าสดัมสดัม ใช้สำหรับประกอบคำอื่น เพื่อบอกทิศทางเช่นเดียวกับคำว่าซ้ายที่เราได้เรียนรู้ผ่านไปแล้วนะคะ เราลองนำเอาคำว่าสดัมเนี่ย ไปสร้างประโยคในการใช้นะคะ บอกว่าอยู่ทางขวา อยู่ทางขวา นิ้วข้างสดัม นิ้วข้างสดัม ถ้าประโยคที่จะพูดว่าบ้านฉันอยู่ทางขวา บ้านฉันอยู่ทางขวา ផ្ទះខ្ញុំនៅខាងស្ដាំ ផ្ទះខ្ញុំនៅខាងស្ដាំ หรือบอกว่าร้านอาหารอยู่ทางขวา ร้านอาหารอยู่ทางขวา
ที่นี่
ខាងលក់ បាយនៅ ខាងស្ដាំ
สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
ហាងលក់ បាយនៅ ខាងស្ដាំ
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
หรืออาจจะใช้ว่าห้างบายก็ได้นะคะ
ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่
ห้างบายនៅ ខាងស្ដាំ
92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
ห้างบาย នៅខាង ស្ដាំ
ที่ www.moeradiothai.net
และบอกว่า ธนาคารอยู่ทางขวา ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้คำว่าธนาคารไปแล้วนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา นำเอาคำว่าธนาคารมาใช้กับคำใหม่ในวันนี้ ธนาคารอยู่ทางขวา ធនាគារនៅខាងស្ដាំ ធនាគារនៅខាងស្ដាំ ถ้าเราจะบอกว่าทางซ้ายทางขวาทางซ้ายทางขวา ก็เป็น ข้างชเวงข้างสดำ ข้างชเวงข้างสดำ ตลาดอยู่ทางซ้าย แต่ว่าที่จอดรถอยู่ทางขวา ตลาดอยู่ทางซ้าย แต่ว่าที่จอดรถอยู่ทางขวา ផ្សារនៅខាងឆ្វេង ប៉ុន្តែកន្លែងចតឡាននៅខាងស្ដាំផ្សារនៅខាងឆ្វេង ប៉ុន្តែកន្លែងចតឡាននៅខាងស្ដាំค่ะ ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับทิศทางและก็เกี่ยวกับสถานที่ไปหลายคำแล้วนะคะ จดและจำไว้นะคะ เราจะได้เรียนรู้ภาษาเขมรก้าวหน้าไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ โปรดติดตามในตอนต่อไปนะคะ ส้มจุ่มเรียบเลียสกสบายกรุบกรุบเนีย
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net